อย่ามัวแต่พะวงตำแหน่งเดียวแกรี่ เนวิลกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาชี้ชัดอีกหนึ่งตำแหน่งที่ Manchester United ควรเสริมทัพเพื่อก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัว อย่ามัวแต่พะวงตำแหน่งเดียวเดี๋ยวทีมจะไม่ดีขึ้นแกรี่ เนวิลแบ็คขวาระดับตำนานของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษที่ปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูลูกหนังออกมาชี้ชัดอีกหนึ่งตำแหน่ง ที่ปีศาจแดง Manchester United อดีตทีมเก่าของเขาภายใต้กุนซือคนปัจจุบันอย่างเอริก เทนฮากเทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์ควรเสริมทัพเพื่อก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ย้อนกลับไปยังช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเอริก เทนฮากนำเข้าแข้งดังอย่างลิซานโดรมาติเนสปราการหลังชาวอาร์เจนตินา คริสเตียนอีริกเซนกองกลางชาวเดนมาร์ก แอนโทนีตัวรุกชาวบราซิล และคาเซมิโร่กองกลางตัวรับชาวบราซิล ซึ่งแต่ละคนก็ทำผลงานโดยรวมได้อย่างยอดเยี่ยม จนมีส่วนช่วยยกระดับมาตรฐานของทีมให้ดีขึ้นกว่าปีก่อนปีก่อน โดยที่ตลอดช่วงที่ผ่านมา พวกเขามีข่าวถึงการเสริมทัพหลักๆในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ล่าสุดแกรี่ เนวิลออกมากล่าวว่า จริงอยู่ว่าทีมต้องการผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามากๆ แต่ผมคิดว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูมันก็สำคัญมากๆด้วยเช่นกัน เพราะคุณไม่มีสองตำแหน่งนี้ที่ไว้ใจได้ในทีมนั่นจะทำให้ทีมต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ตำแหน่งกองหน้ามันแน่ชัดอยู่แล้วว่านี่คือตำแหน่งที่ทีมต้องดิ้นรนหาให้ได้ แต่ในขณะเดียวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูสำคัญไม่แพ้กัน ผมไม่อยากพูดอะไรมาก แต่ในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มันบ่งบอกทุกอย่าง ประตูที่สองที่ทีมเสียมันง่ายไปหน่อย โอเคแล้วว่าดาบิด เดเคอาร์มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับทีมมานานหลายปี เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีแต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่ามาตรฐานตกลงไปเขาต้องเจอกับการแข่งขันในการแย่งตำแหน่งหรือหาใครเข้ามายึดมือหนึ่งแทนเขา